อย่าขึ้นตรงนะ ไปอย่างนี้นะ เออ เออ ค่อยๆ ดึงเข้ามา ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ปล่อยมันดึงไป ดู ดอเด็กเก่งจะตายๆ
เอาดอเด็กสู้
ปลาตัวแค่นี้เอง
ปลาตัวนี้ต้องน้ำหนักเยอะกว่าดอเด็กแน่เลย
ดอเด็ก
อย่าลงต่ำมาก ใจเย็น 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 เล่นกับมัน เล่นกับมัน อย่าดึง ให้มันเหนื่อย ค่อยๆ พยุงขึ้นมา ใจเย็น
บึก 30 โล
บึก 30 โลมันคงเอาดอเด็กไปอยู่ใต้น้ำแล้วมั้ง มันไม่อยู่บนนี้หรอก มันอยู่ใต้น้ำนู่น
ปลาอะไรคิม
สวายมั้ง
สวายใช่ไหม
ใจเย็น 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 มันจะขาด ใจเย็น อย่าลงต่ำ อย่าลงต่ำ ขึ้นมา เออ งัดไว้ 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 ค่อยๆ งัดไว้ งัดไว้
สุดเรี่ยวสุดแรง
งัดไว้
ดูนะคะว่าดอเด็กจะเอาปลาตัวนี้อยู่ไหม
มาทางนี้
ใจเย็น ใจเย็น ไม่มีใคร มีแต่เรา ปล่อยมัน มันดึงไม่หมดหน้ารอกหรอก เชือกเราเยอะ
มันไปนู่นแล้วอ่ะ
นั่นแหละ ปล่อยมัน
มันก็มาลูก
เดี๋ยวพ่อไปไล่มันกลับมาให้ ใจเย็น ใจเย็น ปล่อยมัน โอ้ เก่งเว้ยวันเนี้ย ดึงมันเลยอ่ะ <laughs> สู้กับดอ
สมใจอยาก เอา เอา เอา
สู้กับลูกชายผมได้ไหม เป็นไงล่ะ อื้อหือ ระวังสายไฟข้างบนลูก ระวังสายไฟ
มายัง มันกลับมายัง
มาแล้ว มาแล้ว
ปลาบึกชัวร์
แรงเยอะ แรงเยอะขนาดนี้
เออ ถ้าแรงเยอะขนาดนี้ไม่บึกก็สวายแล้ววะ
หำแตกหมดแล้วมั้ง หำลูกค่อย
ไข่แตก ไข่แตก
ไข่แตกหมดแล้วนะ ไข่แตกหมดแล้ว
เออ มาแล้วลูก มันกลับมาแล้ว
มานี่ ไม่ต้องหนีหรอก
คิมหันสู้ๆ ดอเด็กสู้ตาย เอาให้อยู่นะลูก
เอาขึ้นมาให้ได้ เดี๋ยวพ่อไปทำแป๊บพิซซ่า ไอ้อะไร <laughs> จิ้มจุ่มให้ ใจเย็นใจเย็น
อุ้ย
อุ้ยหลังแดงเธอ
ตะหลังแดงคืออะไรวะบึก
บึก น่าจะเป็นบึกนะเนี่ยทำไปเล่นไป
บึกนะเนี่ย ถ้าหลังดำถึงจะเป็นหวายนะ
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันมันยังไม่หมดแรงเดี๋ยวก็หมด
ไม่แรงมันเยอะแค่เนาะ
ไปคุณพ่อไปช่วยยกไปนู่นละ
เดี๋ยวสิ หมดแรงแล้วสิ เอาขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ ไป อุ้ยบึกจริงด้วย
บึกอุ้ยหลังแดงเลย
จริงด้วยโอ้ยอย่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกใจเย็นใจเย็น
เย็นปล่อยมันไปปล่อยไปเล่นปล่อยมัน
มาเล่นกันเถอะ
ใจเย็นใจเย็น อย่านอนไปลงไป
มาแล้ว วายหรือบึกวายหรือบึก โอ้
ยิ่งท้องมันยิ่งถึงพื้นมันยิ่งแรงเยอะ
วันนี้เสือเดี๋ยวนี้
เธอหลบหลบ
เดี๋ยวพอ
โอ้โหมันใหญ่มาก มันใหญ่มาก โอ้ บึกด้วย
เออบึก
ดอเด็กว่าไงหมดแรงไหม
โอ้ยเจ็บไปหมดเลย
ไหนโชว์สิโอ้ ใหญ่กว่าดอเด็กอีก
ไหนลองมายืนเทียบที่ลูก อุ้ยเท่ากันเลยอ่ะ
วัดเด้
โอ้
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
เมื่อย
เป็นได้บัตรยูทูบเบอร์ลงแล้ว
ได้ลงแล้วได้ลงแล้ว
เย้
ปลาบึกตัวนี้
บึกด้วย
บึกบ่